เปิดโหมดมืออาชีพมาตั้งนานทำเพจมาตั้งนาน มีรายได้แล้ว แต่ไม่สามารถรับเงินจาก Facebook ได้ เนื่องจากว่าชื่อบัญชีธุรกิจกับชื่อผู้รับเงินไม่ตรงกันทำให้ ไม่สามารถรับเงินจาก Facebook ได้ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขและการอัปเดตภาษีให้ถูกต้องเพื่อรับเงินจาก Facebook ครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดแบบฟอร์มภาษี ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเลือกไปที่ บุคคลธรรมดาที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกาก็คือส่วนมากพวกเราก็จะอยู่นอกอเมริกานะครับ ก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มนี้ออกมาครับ พอเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากรอกข้อมูลดังนี้นะครับ ในส่วนที่หนึ่งก็คือชื่อของเรานะครับ ข้อสองก็คือประเทศไทย ข้อสามก็จะเป็นบ้านเลขที่ ที่อยู่ตำบล อำเภอต่างๆ ใส่ในข้อสามกับบรรทัดที่สองของข้อสาม ข้อสี่ข้อห้าไม่ต้องนะครับ ข้อสี่ข้อห้าไม่ต้องใส่ไม่ต้องกรอก ข้อหกตรงนี้เป็นเลขที่บัตรประชาชนนะครับ หก เอ หก บี ไม่ต้องใส่ใส่แค่ หก เอ เป็นเลขที่บัตรประชาชน ข้อเจ็ดไม่ใส่ ข้อแปดเป็นวันเดือนปีเกิดของเรา และก็ใส่เป็นรูปแบบคือ เดือนวันปีเป็นคศนะครับ ข้อเก้าตอบ no ข้อสิบตอบ no เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่อเมริกานะครับ ไม่มีธุรกิจในอเมริกา ส่วนในเรื่องของ เรทภาษีเราก็ใส่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นให้เรามาติ๊กถูก ติ๊กถูกข้อมูลตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ลืมบอกไปว่าอย่าลืมใส่วันที่ที่สมัครด้วยปริ้นเสร็จแล้วให้เราเซ็นชื่อทั้งลายเซ็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแบบนี้เลย พอปริ้นออกไปเซ็นชื่อเสร็จแล้วเราก็แปลงไฟล์กลับมาเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ก็จะได้ไฟล์เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ลักษณะแบบนี้ ถ้ามาดู detail ก็จะเป็นเอกสาร พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ แล้วเราก็เข้าไปในหน้าที่มีปัญหาที่ Facebook แจ้งเตือนมา ว่าเรามีประเด็นเกี่ยวกับการชำระเงิน เข้ามาดูที่ Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปที่ ความช่วยเหลือและการสนับสนุน กล่องข้อความสนับสนุน มันจะมีประเด็นในเรื่องการเงินเวลาที่เรา ไม่ไม่สามารถรับรายได้ได้เนี่ยเขาจะแจ้งมาตรงนี้นะครับถ้าบอกเรื่องภาษีอะไรก็ว่าไป เราก็ไปใส่รายละเอียดข้างในตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ให้ Google Translate อ่าโปรดได้โปรดอัปเดตภาษีให้ฉันตามรายละเอียดในไฟล์แนบ เราก็ได้ คำตรงนี้มานะครับ Copy มาเลยนะครับ จากนั้นก็มาวางในช่องว่างตรงนี้ Text ก็ไม่ต้องใส่ S ก็ได้ อ่า ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็แนบไฟล์ที่เรา เซ็นชื่อเรียบร้อยนะครับ เป็น พี ดี เอฟ นะ เขาไม่รับไฟล์ที่เป็น JPEG หรือเป็นไฟล์นามสกุลอื่นนะครับ เราก็ เลือกไฟล์ที่ เราแก้ไขเมื่อสักครู่นะครับ เอกสารตัวนี้ Open เข้ามานะครับ ก็สังเกตว่าในการแนบไฟล์ก็จะมีชื่อไฟล์ขึ้น แล้วก็มีรายละเอียดตรงนี้ จากนั้นกดส่ง จากนั้นกดส่ง นะครับ ก็รอประมาณสัก ห้า นาที ก็จะสามารถ แก้ไขภาษีได้ และเราสามารถที่จะรับเงินได้ตามปกติ นะครับ ถ้าเกิดว่าติดปัญหาตัวไหนก็สามารถถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ